บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอรอครับรอที่ต้อยรอรอรอ รอครับเดี๋ยวไปเลือกดูมะพร้าวครับว่าจะบอกว่ามะพร้าวหอมที่สุดในโลกตรงนี้ครับผม
เบเบอร์เลย
เออไป
เลยเลยเลย
เดี๋ยวไปลองชมมะพร้าวครับจะบอกว่ามะพร้าวกินไม่มีที่ไหนหอมเท่านี้อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผม
เนื้ออันกรอบเนื้อ
เนื้อกรอบโอ้โหเนื้อกรอบอีกนะครับ เอฟ ซี โอ้โหเราจะ นะครับ
เป้าหมายของเราคือไปหาจอยเนาะ
<laughs> นี่ครับผม ลูกแก่เขาดูยังไงครับ เอฟ ซี ฝากคอมเมนต์ด้วยครับผม มะพร้าวแก่ นี่แก่ยังนะครับผม เดี๋ยวมามาไหน เรามาเลือกดูมา เลือกดูว่าตัวไหนมันแก่เนี่ย
โอ้
ฮะ
อันนี้คือเพื่อนเพื่อนให้บอก
แกลองชิม
ไปเลือกเอาบอก
ใช่อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันลูกเล็กจัง
เล็กหอมบอกหอมมากแล้วก็เนื้อกรอบด้วย
เนื้อกรอบแล้วก็หอมมาก
ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี
เดี๋ยวถือให้โอ้แต่มันยากลำบากจังเลย
เอฟ ซี เดี๋ยวถ่ายถ่ายขึ้นขึ้นขึ้นเอา
รูปปีนต้นมะพร้าวนะ เอฟ ซี โอ้ยโอ้หล่นลงมาแล้ว
มาดิมาเอาสองลูก
ทำไมเจ้าไม่ใส่เลนส์วายเนี่ย
ไม่รู้ยังไม่เป็นใส่ไง
อิ่มเลยเนาะ
ฝากฝากบอกฝาก เอฟ ซี นะครับว่าลูกแก่เขาดูเขาดูยังไงเนาะ
อืมฮะ
ลูกแก่เขาดูยังลูกมันแก่อ่อน
มันเอาอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้
โอ้โหไปดึงของเขาเฉยเลยมัดบัดนี้
เอาคอมเมนต์ก่อนครับ
อ่า
วันนี้มาไม่มาเชียร์ครับไอ้น้องไอ้ไอ้ไอ้น้องกัน ลูกลูก เป็นลูกของ พี่พี่สาวพี่แม่
อืม
นะ มาครับมาลองชิมดู ลองลองก่อน มา หาว่าหาว่า
เมื่อกี้จ้า
เมื่อกี้มันไม่มันไม่เมื่อกี้เมื่อกี้
อันมันลูกเล็ก ขนาดนี้เลยบ่
อาเมม
เนี่ย
มันไม่แก่
เมื่อกี้กลอกในจ้าเอาในในคิ้วในในกันในคิ้วใน
ครับดูวิธีวิธีการดูเนาะมะพร้าวเกไม่เกเนาะยังไง
ในกลอกในย้วมในเออลงไปลง
พอเลย
ไปรถ
โอ้โห
เดี๋ยวกินน้ำมันสดน้ำมัน มันมะพร้าวน้ำหอมบ่ดิ
หอมหอมมากนะหอมมากแล้วก็เนื้อกรอบเอ้ย
แต่ว่ามันมันดิบเนาะ
ใช่
มันยังไม่สุกนะเนี่ยมันยังเออมันยังไม่ได้ที่
โอ้มะพร้าวสุกเหรอ
เออมันยังไม่แก่ เฮ้ย
ดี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 ครับ
เฮ้ยโอ้โหตกใจ
น้ำแตกเลย
เออเอาเอาสดน้ำสดน้ำก่อน อุ้ยเอาสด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 
โอ้โหหอม เอฟ ซี หอมมาก เอฟ ซี
อ่ะ อายา
ยังไม่แก่ไม่
ยังไม่แก่เนาะ
ไม่บานไม่บานตัวเลย หืม หืม ยอมยอมยอม
อัน
เอ๊ะบอ
อร่อยไหมเอาผ่าตัวนั้นให้ผมสดหน่อย
เดี๋ยว
ในขณะเดียวกันมีหมูนะ เอฟ ซี โอ้เดี๋ยวค่อยถ่ายไม่รู้จะถ่ายอะไรตอนนี้
คลิปเยอะเกิน
<laughs> โอ้ย
ยอมอันก็มาพุ่มดิ
เอออ่ะยอมยอมนะ
ยอมเรื่องอันก็มาพุ่มดิ
ไปทำตอนนั้นเกระกินนะโอนเอาลูน
ในแต่ในโอ้ยอมจ้ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ตะมาไอมาหาฮะ
มามาผมสดสมสมสดหน่อย
ปะปะยอมยอมแต่ยอมเลย
ในเกบิไปแล้วรถเออ
นะ
นะถือถือถือ
อันกำ
ปอง
กล้องหน่อย
อัน
กว่าจม
ถือกล้อง
กำมาพูดมามาอันยอมอ่ะ
นะนี่เหรอ
ถือกล้องหน่อย
เออต้องแก้เนื้อตะเปียน
เดียวเดียวเดียว
นี่โอ้ยยอมเลย
นั่นก็ยอมมาเรื่อย
อืม
ยอมคน
ปะ
ยอมเนาะ
เฮ้ย ใช้ได้นะ
อืม
ยอมเนาะมันมีตัวแก้เป็นยี่
อืม อยู่นี่พอแล้ว
เฮ้ย รสชาติดีกว่าบ้านของพี่เอกอีก
เดี๋ยว
เออ
ดีนะ
อันนี้รสชาติดี
ถ้า ถ้าแก้อันแห่งดี
เออน่าทำไม
อันเนื้อเนื้ออันถึงยำเด้เนื้อเมื่อกี้เด้
เฮ้ยรสชาติใช้ได้เลย
อืมโอเค
อีบุญพันนะเนาะ
โอเคเลยเว้ยเจเลย
เนื้อเนื้อต้นแก้แกถึงยำเลยเนื้อเปรี้ยวเก
อืม
โอ้
กรอบ
ใช้ได้รสชาติดี
เดี๋ยว
พอตาเราจะมัดจนสวดเฮาไอมา
มันมีจุดหนึ่งอยู่บ้านนะของของอีลาวอี
นี่
หอมติดเสื้อเลยอ่ะ
เหรอ
เออตะกี้เลยขาดแก้อะ
เออ มันอยู่หลังห้องน้ำ จริง หอม
อัน
เฮ้ย
เออ
อันไปหาหมอละ
กันเราหอมอ่ะ
อันนี้ขนาดลูกไม่ไม่แก่ด้วยนี่นะ
มะพร้าว อืม
ถ้าแก้อันที่พุ่มก่อนไหน
โอ้แต่ว่ารสชาติดีนะ
ไอ
เจ้าอันก็ถึงยำ
ดีดีกว่ามะพร้าวบ้านเรา
เดี๋ยว
ปองขวจะมามีที่ขวน้ำมันไอ้ก้องก้องขว
จับจับจะให้เมียหน่อย
น้ำมันไอ้เหี้ย เอากันไหม
โอ้ยไก่มูเลยนี่
เดี๋ยวคนเว้ากับมูเนาะ
แต่ว่าลูกข้างในมันน้ำตอนแรกเราเห็นลูกเล็กๆนึกว่าจะไม่มีน้ำ
อืม อืม
ข้างในมันใหญ่เนาะ
เออกินเกลือไม่หมดใช่ไหม
สร้างง้อยมีที่มือ
เออเหมือนลูกเล็กไม่หมดนะ
อายกมือมียี่เวอ
เออ
มันดูเหมือนลูกเล็กๆแต่ว่าข้างในมันใหญ่มากเลย
ครับผม
ในขณะเดียวกันสองคน
เดี๋ยว
<coughs>
เดี๋ยว พี่บ่าวไทโส้
วางมะม่วงคน
ฮะ
อ่ามันคืออะไรนี่ติดมือผมมานี่
อะไร
นี่นะ
ผมหมออ้อย
ทำไมมันพลิกขนาดนั้น
เออ
อ่ะเมื่อเอ้ย
โอ้
บาตา อ่ะเมื่อปันบุปผา
เออ
ผม
เออ
ผมรู้แล้ว
อะไร โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหนวดเจ้าก็ไม่มีนะมันคืออะไร
มันมีหนวดมันมีหลายที่นะผมมีหลายที่เออข้างล่างก็มีหนวดอ่ะ
อ๋อร้อนเลย
กินน้ำพี่น้องผมกินแล้วล่ะกินเลย
จ่าจบนี่จ่าจบนี่
กินเลยกินเลยเอาเลยเอาเลย
แม่
ขอบายผมขอบาย ตายแล้ว
จ่าจบนี่เจอ
มีบ่าวไทโส้
เยอะเลยจ้า
เอาผงมันมาใส่พอ
มันมันคือมาติดนี่
ตอนพาสงสัยเพิ่นขั้นเนาะ
แม่
มันหล่นได้
มันเก่าเนาะ
เก่าบ่
จังไหน
ยังไม่เยี่ยวยังไม่เยี่ยวนะ
ฮะ
อ่ะไม่เยี่ยวเลย
พี่น้องเนาะ
มันทำไมมันติดมือใคร
โอ้แย่เลยนะ
ลูกนั้นคนบอกว่าให้เจ้กินไหน
กินเลยกินเลย
นางวัวมาวัวมันปันลังนุ่ยเหรออันไปเสมอ
อืม
ไม่โจ้อะไรมาฮะไม่โจ้
สุด
โอเคครับคลิปนี้ก็มามาชิม
ชนี้
ไอ้มาโจนี่คือ
ชิมมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม
ประมาณนี้นะคะ
แอนไนให้เมียกินสิไม่รักเมียเหรอ
โอเคครับรอครับรอออกนะเอาใดสวัสดีครับ
ให้เมียกินจะได้ยันเมียถือ